ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ แถมสอบบรรจุครูผู้ช่วยมา 10 กว่าปีก็ยังไม่ผ่านสักที แต่พอได้เทคนิคนี้ สอบบรรจุครูผู้ช่วยได้อันดับที่ 1 ทำได้ยังไง เรื่องนี้นะคะเป็นเคสของนักเรียนที่ติวสอบครูผู้ช่วยกับครูแอมมี่ พี่โอมเนี่ยเขาเป็นคนที่ต้องตื่นตั้งแต่ตี 3ค่ะคุณ เพื่อมาทำกับข้าว เพื่อเตรียมให้ลูกเนี่ยไปโรงเรียนตอนเช้า แล้วก็ตัวเองก็เป็นครูอัตราจ้างไปด้วย คือเรียกได้ว่ายุ่งสุดๆ แล้วกลับมายังไม่พอเลิกงานนะคะ ก็จะ 2 ทุ่ม ก็ต้องพาลูกเนี่ยเข้านอน เพราะว่าไม่งั้นน่ะน้องไม่ยอมนอนต้องนอนไปพร้อมกับลูก แล้วทุกคนคิดว่าถ้าเป็นเราอ่ะ เราจะมีกำลังใจมากพอไหมที่จะอ่านหนังสือต่อ แต่สิ่งหนึ่งนะคะ ที่ครูแอมมี่ชื่นชมพี่โอมมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือพี่เขาเนี่ยเป็นคนที่พลังใจเนี่ยบวกสุดๆไปเลยนะคะ พี่โอมบอกว่าพี่เขาว่าพยายามสอบมา10 กว่าปี แล้วมันยังสอบไม่ได้สักที มันก็มีท้อบ้างแหละ แต่เขาอะต้องไปต่อค่ะ เพราะว่าเขาอะมีภาระ และที่ผ่านมาพี่โอมเนี่ยพยายามอ่านหนังสืออย่างเดียว แต่มันจำไม่ได้ไง จึงสอบไม่ได้ ครูแอมมี่นะคะ ก็เลยให้พี่เขาปรับแบบนี้ค่ะ คือ 1 ทุกวันนะ ตรงไหนที่พอมีเวลาว่างเศษเวลาเนี่ย เขาก็จะพก mind map อะซึ่งมันเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆกันเนาะเขาก็จะพกไป เสร็จแล้วก็ท่อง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 ดูแบบทีละแบบ 5 นาทีอะไรเงี้ย เก็บความรู้แล้วท่องกับตัวเอง เขาทำแบบนี้ค่ะตลอดเวลา 2 พี่เขาอะฟังหนังสือเสียง ก็คือฟังของครูแอมมี่อะแทบจะตลอดวัน แทบจะตลอดเวลา แล้วก็ 3 จัดสรรเวลาค่ะ มาติวกับครูแอมมี่เนี่ย อย่างน้อยวันละ 1 ชั่วโมงตามตาราง ซึ่งเหมือนกับการอ่านหนังสือของพี่โอมมันเหมือนจะลงตัวแล้วถูกไหม แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดค่ะ ปรากฏว่าที่โรงเรียนเขาเพิ่มงานให้พี่โอมทำซึ่งมันเป็นงานที่พี่เขาปฏิเสธไม่ได้เลย แล้วทีนี้พี่เขาอะค่ะ ก็แบบไม่ท้อนะคะ ไปต่อเขาก็พยายามจะรีด ใช้คำว่ารีดเลยนะคะ ทุกเวลา 3 นาที 5 นาที คือเอาจนได้อะที่จะแบบว่าเก็บเศษเวลาอ่านไม่แบบฟังหนังสือเสียง พี่โอมพยายามทำแบบนี้อยู่ตลอด 2 เดือน สุดท้ายค่ะ เขาปิดตำนานครูอัตราจ้างมา 12 ปี ด้วยการสอบบรรจุครูผู้ช่วยได้อันดับที่ 1 แบบในภาพเลยนะคะ ซึ่งครูแอมมี่ก็ถามพี่โอมค่ะ บอกว่าเฮ้ยอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่อ่ะตัดสินใจลุกขึ้นสู้ พี่โอมบอกว่าครูพี่อ่ะท้อไม่ได้ เพราะว่า 1 ลูกพี่ยังเล็ก ถ้าเกิดวันนี้นะ พี่บรรจุข้าราชการไม่ได้สักทีนะ แล้วลูกพี่อ่ะเวลาป่วยขึ้นมา จะหาสวัสดิการจากที่ไหน แล้วพ่อแม่พี่อีก แล้วชีวิตของพี่ล่ะ ความมั่นคงอยู่ตรงไหน ซึ่งไดรตรงเนี้ยมันแรงมากสำหรับพี่โอมนะคะ แรงจนกระทั่งเขาตัดสินใจสำเร็จ ตัดสินใจอ่านหนังสือแล้วทำทั้งหมดอย่างที่ครูแอมมี่เล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ตัดภาพกลับมาที่เรา หลายคนนะคะเห็นตัวอย่างของเคสของคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว แล้วถ้าเกิดใครนะคะ ตัดสินใจค่ะ ว่าให้รอบนี้บรรจุครูผู้ช่วยลำดับที่ 1 ไปเลย หรือให้มันได้อันดับต้นๆเลขตัวเดียวนะคะ พิมพ์ตอนนี้เลยนะคะว่าสู้นะคะ และสำหรับใครที่อยากจะได้เทคนิค การเพิ่มคะแนนดีๆนะคะ คุณติดตามช่องของครูแอมมี่ Smart Pass Teacher นะคะ ครบ 1 เดือน คุณจะได้เทคนิคที่จะเพิ่มคะแนนของคุณน่ะในการสอบบรรจุครูผู้ช่วยให้ในอันดับที่ 1 อย่างแน่นอน อย่าลืมนะคะ กดติดตามแท็กชื่อเพื่อนหรือกดแชร์ไปด้วยนะคะ